ทุกคน บักเห็บตก ข่อยละว่ามันฝนมันบ่แม่นฝนมันเป็นบักเห็บ บักเห็บทุกคน กระทบหลังคาดังโปกเปกโปกเปกอยู่บักเห็บ เว้ยบักเห็บนั่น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 เห็นเม็ดอยู่น่ะ เห็นเม็ดอยู่น่ะ บักเห็บ เว้ยบักเห็บตกในรอบสองปี ที่เห็นบักเห็บตก เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เม็ดบักไงปกเปกปกเปกปกเปกเลย อืม เพื่อนบักเห็บอีหลีน่ะ นี่บักเห็บ นี่บักเห็บ นี่ทุกคนบักเห็บน่ะ <laughs> บักเห็บตกนี่ เห็นปะ เออเม็ดบักเห็บ นี่ เห็บตกเสยว่า เฮ้ยบรรยากาศเนาะ ฮอดบ้านพอดีพอดี ใครจอนว่าเธอฮอดบ้านพอดีเลย ว่าสั่นบ่บักเห็บ ตกถือกรถว่าสั่นว่า ก็น่าสิย้ายไปไว้ข้างนอกก็นะให้มันถือกฝนมันจังสิใหญ่ไวๆ เนาะ แม่นหยังดอกมันจังบ่ได้หด เดี๋ยว ย้ายลงไปอีกบ่คือมันก็หนักแท้เดี๋ยวเด้อ ย้ายลงไปแล้วบักเห็บกระตกบ่ทันน่ะเซาอยู่ปกเปกปกเปกอยู่ เสียงดังๆนี่เม็ดบักเห็บเด้อทุกคน ประมาณสองปีเนาะที่ชาลิสาบ่เห็นบักเห็บ ตอนที่เฮ็ดงานอยู่โรงงานโทรศัพท์น่ะโอ้ยมาเฮือนก็บ่ได้เทิงลมเทิงฝนเทิงบักเห็บ เต็มเลยอะได้จอดรถนะ หลังคารถดังตึ้งตั้งตึ้งตั้งตึ้งตั้งเออ นี่ของก็สิเห็นอีกเนี่ย แดดก็ออกฝนก็ตกเสยบักเห็บก็ลง แน่นอนนี่เลย มื้อนี้เลยบ่ได้หดสวนเลยเนาะสบายไปอีกหนึ่งวัน สบายสบายเนาะ ต้นบักเขียเล่น ต้นที่เป็นหมากละ ปกเปกปกเปกอยู่ทุกคน ยังบ่ทันได้เสาตกอยู่ดีแต่ว่ามันบ่ล้ม เดี๋ยวไปย้ายกระถางนี่ออกไปตรงนี้ก่อนให้มันถือฝน อื้อ ให้มันถือน้ำฝนเนาะเพื่อมันใหญ่เนาะ หน่อไม้ฝรั่ง อึบมานี่ เอ้ยเจอโอ้ เสียงฟ้าฮ้อง ลมมาแล้วบ้าน กำลังย่องว่าบ่มีลม เสียงดังเสียงดังเนาะ เข้าบ้านดีกว่าเนาะลมแฮง อุ้ยเป็นตาย้านนะ